ห้ามพลาด มีแพคเกจจิ้งฮิตไม่ยาก ทำง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้วยเบรกแตก กล้วยกรอบสอดไส้ส้มแขก กล้วยหอมอบกรอบ กล้วยตากแบบชิ้น กล้วยม้วน สารพัดเรื่องกล้วยกล้วย ก็จบที่งานออกแบบพร้อมผลิตที่โรงพิมพ์ JT Screen ใครว่าแพคเกจจิ้งหน้าตาสวยๆ จะต้องใช้เงินลงทุนเยอะ ผลิตที่โรงพิมพ์ JT Screen ขั้นต่ำเริ่มต้น 50 ใบ เอาใจคนงบน้อย มีงบหลักพันก็ผลิตได้ ไม่ว่าจะเป็นซองซิป ซองก้นตั้ง แบบพลาสติกใส โชว์ด้านในก็สวยไม่แพ้กัน ซองซีลกลาง ซองซีลสามด้าน แบบฉีกแกะทานง่ายๆ สวยได้เหมือนใจสั่ง สำหรับใครที่มีสินค้าอยู่แล้ว หรืออยากเพิ่มมูลค่าให้สินค้าประเภทกล้วย รวมถึงผลไม้อื่นๆ สามารถทำแพคเกจจิ้งกล้วยๆ ได้ที่โรงพิมพ์ JT Screen เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านแพคเกจจิ้งตัวจริง ดูแลมากกว่า 7,000 ธุรกิจ โปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้ออกแบบฟรีไปเลย